ขณะเดียวกัน ชีพจรวิญญาณของสำนักเสวียนเทียน อะไรนะ ผู้อาวุโสจากสำนักอวีฮวาอยู่ที่สำนักเฟิงด้วยงั้นเหรอ ฮึ เจ้าคิดว่าหากไม่มีการคุ้มครองจากสำนักอวีฮวา เราจะกล้าบุกเข้ายึดสำนักเสวียนเทียนของพวกเจ้าร่วมกับสัตว์อสูรนั่นอย่างหน้าด้านๆงั้นเหรอ ครั้งนี้ผู้อาวุโสมาที่สำนักเฟิงเล่ย ก็เพราะว่าเจ้าสำนักน้อยได้เข้าเป็นศิษย์ของสำนักอวีฮวาที่ชิงโจว เมื่อหลายปีก่อนเนื่องจากมีความสามารถพิเศษและฝึกฝนจนสำเร็จจึงได้รับความสนใจอย่างมากจากสำนักอวีฮวา ถึงแม้จะไม่รู้ว่าพวกเจ้า จัดการกับสัตว์อสูรตนนั้นได้อย่างไรแต่ข้าขอแนะนำให้พวกเจ้าหยุดมือซะ บางทีอาจจะให้พวกเจ้าได้มีชีวิตอยู่ และมาเป็นทาสรับใช้เราที่สำนักเฟิงเล่ยก็ได้ ไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบไปที่สำนักเฟิงเล่ยเพื่อช่วยเจ้ายอดเขาเย่ ไม่แน่ว่าเจ้ายอดเขาเย่อาจจะมีความสามารถต่อกรกับสำนักอวีฮวาก็ได้นะ ไม่มีทางหรอก ผู้อาวุโสของสำนักอวีฮวาอย่างน้อยก็เป็นผู้บำเพ็ญระดับเทพจำแลงระดับก่อกำเนิดต่อหน้าเขาก็เปรียบเสมือนมดต่อสู้กับช้างนั่นแหละ ถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าข้าต้องขอร้องสำนักอวีฮวาให้ปล่อยตัวเจ้ายอดเขาเย่ไปให้ได้ เพราะเขาคือความหวังของสำนักเสวียนเทียนของเรา ศิษย์น้องเย่เจ้าอย่าทำอะไรโง่ๆนะณขณะเดียวกันสำนักเฟิงเล่ย ใกล้จะตายอยู่ลมล่อแล้วยังหัวเราะได้อีกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กนั่นคงตกใจระดับเทพจำแลงของผู้อาวุโสมู่สินะ ด้วยพลังเพียงเล็กน้อยของเขา คงไม่คู่ควรแม้แต่จะผูกเชือกรองเท้าให้ผู้อาวุโสมู่ด้วยซ้ำ เจ้าผู้บำเพ็ญจากฮวงโจวเล็กๆนี่กล้ามาเย่อหยิ่งต่อหน้าข้าสำนักเสวียนเทียนของเจ้าก็แค่รังมดเท่านั้นแหละ ในสายตาของสำนักอวีฮวา ก็แค่ฝุ่นผงที่สามารถปัดทิ้งได้ทุกเมื่อส่วนเจ้าก็เหมือนกับวัชพืชที่ไร้ค่า แต่เนื่องจากเจ้าทำให้ข้าโกรธตอนนี้ถึงแม้ว่าเจ้าจะคุกเข่าขอโทษและทำตัวเป็นหมาข้าก็จะฆ่าล้างสำนักเสวียนเทียนของเจ้าให้สิ้นซาก มามารีบลงมือฆ่าข้าสิ มัวแต่พูดอย่างนั้นแหละ ระดับเทพจำแลงเหรอ เทพจำแลงนั่นมันอะไรกัน มีความสามารถในการต่อสู้ตัวต่อตัวสิ ใครหนีต้องเป็นหลานชาย ตนหาที่ตาย เมื่อเย่จุนหลิงตาย สำนักเสวียนเทียนก็คงเป็นของสำนักเฟิงเล่ย ติง ตรวจพบว่าโฮสต์ได้เผชิญหน้ากับการโจมตีจากศัตรูระดับเทพจำแลงขั้นปลาย ตอนนี้ได้กระตุ้นผลกระทบแบบพาสซีฟ ซึ่งเผชิญหน้ากับยอดฝีมือยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ได้รับการบำเพ็ญระดับเทพจำแลงขั้นสูงสุด ระดับเทพจำแลงมีดีแค่นี้เหรอ อะไรกัน จะเจ้า เจ้าก็อยู่ในระดับเทพจำแลงด้วยงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง สำนักเสวียนเทียนเล็กๆนี่ กลับมียอดฝีมือระดับเทพจำแลงคอยปกป้องอยู่เนี่ยนะ สำนักเสวียนเทียนช่างร้ายกาจนัก ถึงกับซ่อนความสามารถไว้ถึงเพียงนี้ ฮวงโจวที่แห้งแล้งนี้จะเป็นไปได้อย่างไรที่คนพื้นเมืองจะบำเพ็ญถึงระดับเทพจำแลงได้ แถมยังเป็นเทพจำแลงระดับขั้นสูงสุดด้วย ในฮวงโจว ระดับก่อกำเนิดก็สามารถเป็นบรรพบุรุษก่อตั้งสำนักได้แล้ว ทำให้สำนักนั้นยืนยงได้นานนับพันปี แต่ไม่เคยมีใครถึงระดับเทพจำแลงมาก่อนเลยนะ มีหนำซ้ำเด็กนั่นยังอายุน้อยขนาดนี้กลับมีพลังระดับนี้ได้ เป็นไปได้อย่างไร ผู้อาวุโสมู่ตอนนี้จะทำยังไงดี โปรดช่วยสำนักเฟิงเล่ยด้วย จะตกใจเพื่อ อย่าลืมว่าข้ามาจากสำนักอวีฮวาแห่งชิงโจว วิชาเซียนที่ข้ามี เขาอาจจะจินตนาการได้อย่างไร พวกแก่ๆ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าวิชาของข้าจะวิชาของเจ้าจะเหนือกว่าข้า ไร้สาระ วิชาจากสำนักเล็กๆของพวกเจ้า เมื่อเทียบกับสำนักอวีฮวาของพวกเรา ก็ราวฟ้ากับเหวนั่นแหละ ข้าจะให้เจ้าได้เปิดหูเปิดตา ดูซะ นี่คือวิชาระดับดินขั้นสูง ฝ่ามือเทพพฤกษา สมกับเป็นสำนักอวีฮวาจริงๆ ทันทีที่ออกมือ ก็เป็นวิชาระดับดินขั้นสูงแล้ว ระดับสามัญ ระดับวิญญาณ ระดับลึกลับ ระดับดิน ระดับสวรรค์ ระดับสูงสุดในฮวงโจว วิชาขั้นสูง ระดับวิญญาณ ก็สามารถเป็นสมบัติประจำสำนักได้แล้ว แต่นี่มันต่างกันขนาดไหนกัน เจ้าเด็กน้อยได้ตายในมือข้าถือเป็นเกียรติสำหรับเจ้าในฐานะผู้บำเพ็ญจากสำนักเล็กๆแล้ว เฮ้อ วิชาเล็กๆน้อยๆยังกล้ามาอวดอีกนะ ตาประทับราชาแห่งมวลมนุษย์ ดะนี่มันอะไรกัน นี่มันวิชาระดับสูง ขั้นไหนกัน ระดับสวรรค์ ระดับสูงสุดไม่ ไม่ใช่ ตาประทับส่องแสงสว่างทั่วฟ้าดิน วิชา ราชันแห่งมวลมนุษย์ ฮะ น่ารำคาญ ละรอด้วย หยุดมือ ด้วยเกียรติของสำนักอวีฮวา ของผู้อาวุโสโปรดเมตตาชีวิตข้าด้วย สำนักอวีฮวานั่นอะไรกัน คนที่ไม่ทำร้ายข้า ข้าก็ไม่ทำร้ายคน คนที่ทำร้ายข้า ข้าก็จะฆ่ามันให้สิ้นซากซะ หากข้าตายที่นี่ สำนักของเจ้าก็จะล่มสลาย และเจ้าในฐานะผู้เริ่มต้นเรื่องราวนี้ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งแย่กว่า เฮ้อ ใกล้ตายอยู่แล้ว ยังกล้าขู่ข้าอีก จงหายไปซะ ท่านเทพเย่ มันเป็นความเข้าใจผิดสำนักเฟิงเล่ยของเรา ยินดีสวามิภักดิ์และรับรายใช้รับใช้ท่าน ใช่แล้วใช่แล้ว พวกเราทุกคน ยินดีติดตามเทพเย่ รับใช้ท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า มาเป็นหมาของข้าพวกเจ้าคู่ควรเหรอ ท่านเทพบุตรชายของข้า เฉินเชียวมีความสามารถที่จะเป็นเซียน ตอนนี้เขาอยู่ที่สำนักอวีฮวา และได้รับการยอมรับจากผู้ทรงเกียรติ เป็นศิษย์ที่แท้จริง ท่านกล้าที่จะขัดขวางเขาจริงๆเหรอ อย่าทำลายตัวเองเลย โอ้ มีความสามารถที่จะเป็นเซียนเหรอ นั่นแหละที่ข้าต้องการ ข้ายังคงพูดเช่นเดิม คนที่ทำร้ายข้า ข้าจะฆ่ามันให้สิ้นซากซะ ครั้งนี้เป็นสำนักเฟิงเล่ยที่ลุกรานสำนักเสวียนเทียนก่อนเองนะ ข้าพูดแล้ว วันนี้พวกเจ้าจะไม่มีใครรอด ข้าพูดจริงทำจริง ความอัปยศอดสูในวันนี้ บุตรชายของข้าจะต้องแก้แค้นให้เป็นร้อยเป็นพันเท่า งั้นข้าก็จะรอ คอยบุตรชายของเจ้า ผู้ที่จะเป็นเซียนของเจ้า มาส่งค่าประสบการณ์ให้ข้าก็แล้วกัน หือ นั่นมัน สบีโยเหนียน เยี่ยมไปเลย ศิษย์น้องเย่ เจ้ายังคงอยู่ดีสินะ เออ หากข้าไม่อยู่ ข้าจะไปไหนได้ล่ะ ข้าไม่ได้บอกว่าจะมาทำลายสำนักเฟิงเล่ยหรอกเหรอ เจ้านี่โชคดีจริงๆ ได้ยินมาว่าผู้อาวุโสของสำนักอวีฮวามา อาจจะบังเอิญไม่อยู่ ทำให้เจ้ารอดพ้นจากหายนะไปได้ ตอนนี้เราหนีไปยังทันนะ เออ ท่านพูดถึงอาวุโสคนนั้นเหรอ ข้าฆ่าเขาไปแล้วล่ะ อะไรนะ เจ้าฆ่าผู้อาวุโสของสำนักอวีฮวาได้ นั่นมันผู้บำเพ็ญระดับเทพจำแลงเชียวนะ ดูสิ ข้าบอกแล้วไง เจ้ายอดเขาเย่มีความสามารถพิเศษ สามารถจัดการเองได้อยู่แล้ว นะ นี่มันเป็นไปได้อย่างไร ศิษย์น้องเย่เอาชนะผู้บำเพ็ญระดับเทพจำแลงได้งั้นเหรอ จริงๆแล้วข้าก็อยู่ในระดับเทพจำแลงเหมือนกันนะ ไม่ต้องพูดมากแล้ว รีบไปปล้น ของสำนักเฟิงเล่ยแล้วเติมเต็มทรัพยากรกันเถอะ ได้เข้าใจแล้ว ศิษย์น้องเย่อยู่ในระดับเทพจำแลงได้ นี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ท่านเจ้าสำนัก เจ้ายอดเขาเย่ ข้าพบโอสถก่อกำเนิด มันคือโอสถของสำนักอวีฮวา โอสถก่อกำเนิดนี้ ให้ท่านเจ้าสำนักเถอะ หากก้าวไปสู่ระดับก่อกำเนิดสำนักเสวียนเทียนก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ขอบใจศิษย์น้องเย่มาก ติง ตรวจพบว่าภายในรัศมีร้อยลี้มีผู้เหมาะสมที่จะเป็นศิษย์ คาดว่าเป็นเจ้าลัทธิมารระดับเซียนที่แท้จริง โฮสต้องการไปรับเป็นศิษย์หรือไม่ เมื่อสำเร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะได้รับรางวัลที่ยากจะจินตนาการ หืม เยี่ยมไปเลย มีภารกิจใหม่มาอีกแล้ว แถมยังเป็นการรับศิษย์อีกด้วย มิหนำซ้ำฝ่ายตรงข้ามก็เป็นยอดฝีมือระดับเซียนที่แท้จริงจากลัทธิมาร ถ้าฉันไปขอให้เธอเป็นศิษย์ด้วยนิ้วทองคำของฉัน ฉันก็จะกลายเป็นเซียนได้ทันที ในฮวงโจวหรือแม้แต่ชิงโจวก็ไม่มีใครเอาชนะฉันได้อีกแล้ว
อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะข้าแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยการเผชิญหน้ากับยอดฝีมือตอนที่สามนะครับ หากอ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ